โอเคค่ะ ก็หลังจากที่น้องๆได้เรียนเรื่องของการผลิตการบริโภค เรื่องของการธนาคาร การฝากการถอนเงินอะไรไปแล้วเนาะ ก็จะมาในเรื่องของแบบการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเนาะแบบว่าเป็นการรวมกลุ่มทางแบบว่าในชุมชนอะไรเงี้ย อย่างที่น้องอาจจะเคยเห็นในสถาบันทางการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารที่พี่พูดถึงไปว่ามีสหกรณ์ใช่ปะอ่ะเราก็จะมาลงลึกกันเนาะว่าสหกรณ์คืออะไร แบบเกิดขึ้นเพื่ออะไร มีหลักการยังไง มีประเภทอะไรบ้าง แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงเนาะว่าคืออะไร โอเค มาดูคำว่าสหกรณ์กันก่อน สหกรณ์คืออะไร สหกรณ์เนี่ยจะเป็นการรวมกลุ่มของคนเนาะตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปเนาะมากกว่าเท่ากับ 10 คนเนาะ ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันเพื่อมีวัตถุประสงค์ทางเศรษฐกิจร่วมกันประมาณนี้เนาะ โดยจะมีหลักการในเรื่องของประชาธิปไตย ก็ต้องฟังเหตุฟังผลอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ฟังเสียงข้างมากเป็นใหญ่เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อีกอันนึงก็คือรวมตัวกันเพื่อไม่ได้มุ่งที่จะแสวงหาผลกำไร แต่ว่ารวมตัวกันเพื่อให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นนั่นเอง แล้วสหกรณ์เนี่ยมันก็จะมีการปันผล มีการแบ่งผลประโยชน์ใช่ปะ ก็จะต้องปันผลเงินปันผลต่างๆ ก็จะต้องถูกแบ่งอย่างยุติธรรม ถูกแบ่งตามสัดส่วนของหุ้นในสหกรณ์ที่ซื้อกันไปอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูประเภทของสหกรณ์เนาะ สหกรณ์เนี่ยจะมีทั้งหมด 7 ประเภทเนาะ โดยประเภทแรกก็คือเป็นสหกรณ์การเกษตรเนาะ สหกรณ์การเกษตรน้องๆก็น่าจะพอคิดออกเนาะ ก็น่าจะเป็นพวกแบบชาวสวน ชาวนาอะไรเงี้ยที่แบบมารวมตัวกันเพื่อแบบว่า ทำเป็น รวมตัวกันเพื่อทำให้แบบว่ามีสามารถมีอำนาจต่อรองกับนายทุนอะไรได้มากขึ้นเนาะ ต่อมาก็จะเป็นสหกรณ์การประมง ก็เป็นพวกชาวประมงเนาะมารวมตัวกัน ก็อย่างที่บอกก็เวลารวมตัวกันก็ทำให้แข็งแกร่งมากขึ้น มีอำนาจต่อรองกับกันมากขึ้นเนาะ อีกอันนึงคือสหกรณ์นิคมเนาะ สหกรณ์นิคมคืออะไร เป็นสหกรณ์ที่แบบว่าเกิดขึ้นมาเพราะว่านิคมก็นึกถึงอาณานิคมดินแดนอะไรเงี้ย ก็คือเรื่องของที่ดินทำกิน ก็คือเกิดขึ้นเพื่อว่าบางคนเนี่ยเกษตรกรบางคนไม่ได้มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง สหกรณ์นิคมเนี่ยเขาก็จะแบบว่าจัดสรรขึ้นมาจัดตั้งขึ้นมาเพื่อแบบ ให้แจกจ่ายที่ดินหรือว่าจัดสรรที่ดินให้กับสมาชิกเพื่อเอาไว้ใช้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยได้เนาะ ต่อมาคือสหกรณ์บริการเนาะ สหกรณ์บริการเนี่ยก็จะเป็นการรวมกลุ่มของคนในอาชีพเดียวกันเนาะ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในสหกรณ์นั้นๆเนาะ อย่างเช่นสหกรณ์ไฟฟ้า สหกรณ์แท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบรวมกลุ่มกันเพื่อให้มันเกิดความมั่นคง แล้วก็มีอำนาจในทางสังคมมากขึ้นอะไรเงี้ย มีอำนาจทางเศรษฐกิจมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อมาคือสหกรณ์ร้านค้าอันนี้น้องๆน่าจะคุ้นเคยเนาะ แบบว่าร้านค้าที่โรงเรียนอะไรเงี้ย เป็นสหกรณ์ที่แก๊งผู้บริโภคเนี่ยจัดตั้งรวมกันขึ้น แล้วก็แบบมีการจดทะเบียนทางกฎหมายอะไรอย่างงี้เนาะ โดยแบบว่าสหกรณ์ร้านค้าเนี่ยจะเป็นนิติบุคคลเนาะ ก็คือเป็นคนที่ได้รับ ยอมรับทางกฎหมายประมาณนี้ โดยสมาชิกทุกคนที่อยู่ในสหกรณ์ร้านค้าเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นคนที่ถือหุ้น แล้วก็มาถือหุ้นด้วยความสมัครใจเนาะ ถือหุ้นในที่นี้คืออะไรก็คือร่วมลงเงินร่วมลงขันไปอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าลงไป500ลงไป 1,000 อย่างเงี้ย ก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมาในปลายปี ก็คือผลตอบแทนตรงนั้นก็มาจากกำไรในร้านค้านั่นแหละ แล้วก็ปันผลกันตามสัดส่วนของเงินที่เราลงทุนไปนั่นเองต่อมาคือสหกรณ์ออมทรัพย์เนาะ สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยจะเป็นแบบอารมณ์เป็นเรื่องของสถาบันทางการเงินที่แบบรวมกลุ่มของคนในอาชีพเดียวกันเนาะ อย่างเช่นคนนั้นอยู่ในชุมชนเดียวกัน หรือว่าเป็นอาชีพครูอะไรเงี้ย สหกรณ์ออมทรัพย์ครูของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์เนาะ โดยเขาจะเป็นสถาบันที่รับฝากเงินเข้ามา แล้วก็จัดหาเงินทุนให้สมาชิกเนี่ยสามารถกู้ยืมได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนั่นเอง ก็คือใครที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยก็จะสามารถกู้เงินในอัตราที่ต่ำได้ แล้วก็สามารถกู้ได้ระยะเวลานาน อีกอันนึงคือสหกรณ์เครดิตยูเนียนเนาะ อันนี้จะเป็นการรวมกลุ่มกันของชาวบ้านหรือประชาชนอะไรเงี้ยที่หลากหลายสาขาอาชีพอะไรเงี้ยที่แบบต้องการอยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นสหกรณ์ที่ค่อนข้างแบบไม่ได้ fix ไม่ได้ตายตัวว่าแบบต้องเป็นอาชีพนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย อันนี้มีความหลากหลาย โดยมากจะเป็นสหกรณ์ที่จัดตั้งตามที่ตั้งอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะ อันแรกเนี่ยสหกรณ์ในประเทศไทยของเราก็คือเป็นสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้เนาะอยู่ที่พิษณุโลกนั่นเอง โดยคนที่เป็นบิดาแห่งสหกรณ์ไทยเนาะก็คือกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เนาะ อันนี้ก็จำไว้นะเผื่อแบบได้ออกข้อสอบแนวแบบวิชาประวัติศาสตร์หรือว่าที่มาอะไรประมาณนี้ อ่ะหลังจากที่เรื่องของสหกรณ์ผ่านไปแล้วเนาะก็ยังเหลือเรื่องของอะไรเอ่ยเศรษฐกิจพอเพียงเนาะโอเคค่ะก็มาดูกันเนาะว่าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีอะไรบ้าง เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเนาะเป็นหลักปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่9เนาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนาะเป็นคนที่เป็นไงมีพระราชดำริขึ้นมาเนาะชี้แนะแนวทางให้สามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างพออยู่พอกินแล้วก็รู้จักแบบพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกระดับไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยคนที่มีรายได้มากก็สามารถนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ไปใช้ได้เนาะโดยหลักปรัชญาเนี่ยก็จะมีอะไรเอ่ยมี3ห่วงกับ2เงื่อนไขเนาะโดยมีอะไรเอ่ยมีพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันเนาะอันนี้ก็จะเป็น3ห่วงส่วน2เงื่อนไขคืออะไร2เงื่อนไขเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของความรู้กับคุณธรรมเนาะอ่ะมาดูกันคำว่า3ห่วงเนาะมีพอประมาณใช่ปะพอประมาณคืออะไรก็คือ ไม่มากไปไม่น้อยไปให้พอดีกับตัวเองเนาะแล้วก็จะต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นถูกไหมอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะซื้อของสักอย่างหนึ่งเงี้ยสมมุติเราจะซื้อแอลกอฮอล์ตอนช่วงโควิดใช่ป่ะหรือว่าซื้อหน้ากากอนามัยเงี้ยเราก็เลือกซื้อให้มันพอประมาณพออย่าแบบไปเบียดเบียนชาวบ้านชาวเมืองเขาแบบซื้อซะจนแบบว่าเป็นไงกลายเป็นว่าคนที่เขาจำเป็นต้องใช้จริงๆไม่มีอะไรเงี้ยคุณหมอที่โรงพยาบาลไม่มีหน้ากากอนามัยใส่อะไรเงี้ยมันก็แบบ ไม่ดีเนาะมันก็ส่งผลกระทบต่อคนอื่นดังนั้นเราก็จะต้องรู้จักพอประมาณเนาะต่อมามีเหตุผลคืออะไรก็คือเวลาเราจะเลือกซื้ออะไรหรือว่าเลือกตัดสินใจลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องดูเนาะว่ามันแบบมีเหตุผลที่มากพอไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่า ควรจะทำไหมมันคุ้มค่าไหมแล้วมันจำเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมีเหตุผล ต่อมามีภูมิคุ้มกันคืออะไรมีภูมิคุ้มกันเนี่ยน้องๆก็นึกถึงว่าแบบมันคือเบาะรับแรงกระแทกหลังจากที่โดนวิกฤตอะไรบางอย่างมาเนาะอย่างเช่นสมมุติว่าน้องๆแบบว่า ตอนนี้มีภาวะแบบว่าตอนที่ก่อนหน้านี้ที่มีปิดห้างอย่างงี้ใช่เปล่าหลายๆคนผู้ประกอบการหลายๆรายอย่างเงี้ยเป็นไงก็อาจจะได้รับผลกระทบแบบว่าไม่มีหน้าร้านที่เปิดขายอย่างงี้ใช่ไหมก็ขาดรายได้เนาะหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะแบบช็อตอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีภูมิคุ้มกันหรือว่าไม่ได้วางแผนรองรับพวกวิกฤตการณ์ที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเป็นไงก็อาจจะทำให้แบบ เศรษฐกิจพังหรือว่าการเงินพังนี้ใช่ไหมดังนั้นในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยก็เลยมีพระราชดำริที่บอกว่าเราจะต้องมีภูมิคุ้มกันนะต้องแบบรู้จักวางแผนป้องกันให้รอบคอบเนาะแบบว่ารู้เท่าทันถึงการเปลี่ยนแปลงจากโลกภายนอกเนาะประมาณนี้ต่อมามีความรู้กับมีคุณธรรมเนาะมีความรู้ก็คือต้องแบบรู้จักแบบว่าสังเกตสิ่งรอบตัวรอบรู้รอบคอบระมัดระวังนั่นเองแล้วก็เรื่องของการมีคุณธรรมก็เวลาเราจะทำอะไรเราก็เป็นไงต้องซื่อสัตย์สุจริตเนาะแล้วก็ รู้จักแบ่งปันคนอื่นแล้วก็ถ้าเราทำพวกนี้ได้เนี่ยมันก็จะนำไปสู่แบบเรื่องเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆที่พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง ในทุกสภาวะเลยเนาะโอเค ก็ประมาณนี้เนาะอีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่อันนี้จะเป็นเรื่องของการแบบแบ่งที่ดินทำกินอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่า ถ้าสมมุติว่าในบ้านเราแบบจะต้องทำยังไงบ้างกับการบริหารจัดสรรที่ดินทำกินเนาะแบบ 30% แรกก็ให้เป็นบ่อน้ำ 30% ต่อมาก็ให้เป็นแบบว่าที่นาแหล่งข้าวอะไรเงี้ยเพื่อใช้แบบว่าเป็นอาหารในประจำปีอีก 30% อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการแบบว่าปลูกไม้ผลปลูกสวนอะไรเงี้ยเอาพืชสวนเพื่อแบบว่าใช้เป็นอาหารในชีวิตรวมถึงแบบถ้าเหลือก็สามารถเอาไปขายได้ส่วนอีก 10% สุดท้ายก็จะเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็สามารถเลี้ยงสัตว์ได้อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่เน้นเรื่องการจัดสรรที่ดินทำกินแล้วก็การบริหารจัดการน้ำด้วยเนาะประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องสหกรณ์แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงก็จบแล้วนะคะสำหรับวิชาเศรษฐศาสตร์ในระดับชั้นป.5 เนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าต่อไปบทเรียนต่อไปเนี่ยสาระการเรียนรู้ถัดไปน้องๆจะได้เรียนอะไรเนาะโอเคค่ะก็ไปดูกันต่อได้เลยค่ะ